นะครับพี่น้องครับ สาธิตขัดคำสั่งลูกพี่นะครับ นี่ ลูกพี่บอกให้ไว้ผมยาวว่าจะถ่าย MV นะ ปีหนึ่งแล้ว <laughs> เลี่ยมหัวครับ ผมเสีย นะว่าสาธิต ผมเสียเล็มปลายออกนะครับ เออ มันคือผูคนนะเว้ย ขี่ว่ามันแบ่เว้ย ชักอยู่ว่าแบ่ <laughs> เออ ตัดออก มันหวยมันหนาวหอนเด้ เล็มปลายออกก็เชื่อ แต่ว่าลูกพี่บ่ให้ตัดแม่นบ่ ลูกพี่สั่งไว้ห้ามตัดผมนะ
ตัดแล้ว
แต่ว่าสาธิตบอกเล็มปลายซื่อๆ มันสิยาวเก่าแล้ว ผมมันเสีย นี่ ผมมันเสียไปย้อม ผมมามันได้เสีย เล็มปลายออกก็แล้ว มันจังสิงาม มันจังสิเงาเนาะ ฉันมันก็
แบบเงาอยู่
ยิงอันเนี้ย ยาวเนี่ยเก่าอยู่หรอก ลูกพี่สั่งไว้ให้ไว้ผมยาวนะครับ ให้ผมยาว 1 ปีแล้วผมไม่ยาวเลย ก็เลยไม่ได้ถ่าย MV สักที ไว้ผมยาวถ่าย MV ได้ เพลงใหม่สาธิตมาจาก ลุคใหม่สาธิตนะครับ ลูกพี่ว่าแต่ผมยาวยามใดปล่อยเพลงเลย
บ่ได้ปล่อยแล้วบ่
บ่ได้ปล่อยแล้ว หน้าฮ้อนนะเด้ ผมมันเสียเด้ มันต้องรักษาอีกเด้ มันต้องบำรุง มันจังสวยสวยงาม อันนี้บ่แล้ว พอครีมนวดตั้งเทื่อบ่บ่นี่กูว่านี่
บ่
เออ สาแต่อันแชมพูอย่างเดียว นั่นที่แหละมันก็เสียตัวเนาะ ต้องครีมนวดผมหมักผมไว้ ผมจะได้เงางาม เวลาลมพัดมันก็สวยสวยงามเนาะ เล็มก่อน เพราะบ่เล็มไว้แล้วมันเสีย มันก็สิยาว มันก็สิเสียประมาณนี้ นี่ เออ โอ้ เท่เด้อ นี่ก็เท่เด้อ นี่ก็ยาว ถือว่ายาวอยู่นี่
แม่น
เนาะ มันข้างหลังกันนะ โอ้ เล็มปลายออก มันแตกปลาย มันเสียเนาะ มาทับไฟดัง
ในเฮือน
ยังตอกบ่
ของผมบ่
นะ นี่ครับ สาธิต ไปตัดเด้อ ลูกพี่เด้อ สาธิตเลี้ยงออกก็ซื้อเด้อ เออ
อย่าเตียง อย่าเตียง
เตียงยังมันหูสิขาดได้นั่น
หูขาดซะหน่อยจังหน่อย
เอาไว้สิวะนี่ เอาไว้สิวะนี่
ว่าน้ำมันในเดียวกัน
อ๋อ ว่ามันจอน จอนวีก
จอนวีก โอ้ย ได้การอยู่ได้เลย
โกนหัวน้ำ
โกนพร้อม มีโกน
โกนหัวอยู่บ่
มีโกนเตรียมไปแล้ว
เกาแนวนี่ นี่ เท่ขึ้นมากเลย นี่ เออ สีนี้แม่งเว้ย คือคนเว้ย ที่เรียกว่ามันแบ่เว้ย
แบ่
ว่าจะจูง ว่าจะจูงไปอันลอกหนังอยู่ ปีงอยู่แล้ว นี่ สุดยอด เท่ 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 เออ ตัดผมฟังลำ แรงเนาะ เต้นอาหาร เอาส่งนี้เลย สะบัดบ๊อบเลยแรง จะค่อยเป็นไผล่ะ มูลเบิดเนี่ย อาหารนะ
กุบกระเจ้าว่าจะ
ตำใส่ตำหัวเนี่ย เออ ดอกยางเบิดตรงนี้ครับมันน่าจะเปลี่ยนอยู่ น็อตเครื่องก็รวม
สมัง
แต่ว่าน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนคู่มือ เมื่อคืนก็เปลี่ยนจนวิ่นวะเกือบเข้าห้องไว้ว่าเมื่อคืนนี่
กลับไปหาเมื่อคืนนี่กลับไปยากกระตอก
ถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อคืนนี่ กอมแล้วนี่
เออ